งานวันแม่ปีนี้อย่าลืมเชิญคุณแม่ของพวกเธอมากันทุกคนเลยนะจ๊ะ เฟิร์นปีนี้หนูรำด้วย คุณแม่จะมาไหมจ๊ะ
แม่ วันแม่ปีนี้หนูได้รำด้วยนะ
อ้าวเหรอ แล้วแม่
แม่ไม่ต้องไปหรอก อยู่ขายของไปเถอะ
ถ้ามีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมเหนื่อยล้าเพื่อเราโดยไม่เกรง
ถ้ามีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้เอง คิดถึงตัวเองไม่เท่าเรา
จะมีใครสักคนที่ตีเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทายายเรา
ถ้ามีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ทุเลา คำคืนที่เราไม่สบาย
ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัย
ปากบ่นว่าแสนระอา ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจ ก็รักไม่เปลี่ยน
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่
ถ้ามีใครสักคนห่วงกังวลทุกนาที แม้เราวันนี้เติบโตสักเท่าใด
ถ้ามีใครสักคนแอบไปร้องไห้ยิ่งน้อยใจ เมื่อเราทำเป็นเหมือนรำคาญ
ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัยปากบ่นว่าแส ระอา ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่
ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัยปากบนว่าแสนระอา ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน
แม่
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ บอกกับฟ้า ไม่ว่าชาติใด ขอเป็นลูกแม่ได้ไหม ทุกชาติเลย
หนูปล่อยแม่เถอะลูก เดี๋ยวเสื้อผ้าหนูเลอะหมดนะลูกนะ
ไม่จ้ะ หนูว่าวันเนี้ยแม่สวยที่สุดเลยนะ
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ บอกกับฟ้า ไม่ว่าชาติใด ขอเป็นลูกแม่ได้ไหม ทุกชาติเลย